ตอนนี้นะคะเราก็นั่งแท็กซี่นะคะจากโรงแรมนะคะ มาลงที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองนะคะ ที่จะไปกันต่อที่จูไห่ประเทศจีนกันเลยค่ะ เราก็นั่งด้วยรถแท็กซี่นะ น่าจะเสียไปประมาณ100นิดๆค่ะ 100 บาทนิดๆนะ อันนี้นะคะเป็นแผนที่ของ Chimelong Ocean Kingdom นะคะ จะบอกว่ามันใหญ่มากๆจริงๆค่ะ ส่วนแพ็กเกจที่เราจองนะ เราจองมาแล้วเบ็ดเสร็จแพ็กเกจโรงแรมบอกสวนสนุกอยู่ที่ 8,000 กว่าบาทจ้า พอเราเสร็จในเรื่องของการตรวจคนเข้าเมืองแล้วนะ เราก็เดินเข้ามาในเขตจูไห่แล้วเนี่ย เราก็ต่อแท็กซี่ตรงมาที่โรงแรมนี้อีกเลยค่ะ โรงแรมสวยงามกว้างขวางแอร์เย็นมากเลย
Oh my God.
อันนี้นะคะเราก็กำลังจะไปลงเข้าห้องพักกันนะคะ โอ้โห พรมก็สวยมาก ตกแต่งสวยดี กลิ่นสะอาดค่ะ สะอาดเลยมีระเบียบค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศของในห้องนะ สีสันน่ารัก คนรักเพนกวินนี่คงจะแบบ ฟินน่าดูค่ะ ในห้องเป็นยังไงนั้นชมกันเลยจ้า อันนี้คือเจลอาบน้ำยาสระผมต่างๆที่เขาจัดเตรียมให้นะ หอมมาก ตกแต่งก็น่ารักมากๆเลยค่ะ
ต้องเห็นผมไหม
ไม่ต้องเห็นแค่มือ เออ อุ้ย
ถ้าดูโชว์ก็ดูจากตรงนี้ได้เลย ถ้าคนจะดูโชว์แต่ต้นไม้มันจะบัง
อ๋อแสงไฟ
เออ แสงไฟ
อ่ะแต่
สำหรับโรงแรมนี้นะคะ เราให้ผ่านเตียงนุ่มแอร์เย็นนอนสบายเรียกว่าแบบนอนสบายจริงๆค่ะ และที่สำคัญสะอาดสะอ้านเป็นสัดส่วนนะ แล้วก็ไม่ต้องกังวลในเรื่องของความไม่ปลอดภัยนะ เขามีรปภ.ยืนตลอดเลยอะคนรักษาความปลอดภัยคือ ส่วนเรื่องอาหารการกินนะคะเขามีศูนย์อาหารนะคะ มีอาหารให้เลือกเยอะอยู่เหมือนกัน ส่วนราคานั้นนะ ก็อาจจะชาร์จที่แพงกว่าด้านนอกนิดนึง แต่ถ้าใครอยากจะออกไปทานข้างนอกนะคะ ก็เรียกแท็กซี่แล้วก็ออกไปทานที่ศูนย์อาหารใกล้ๆได้เลย หรือใครคิดว่าไม่เป็นไรไม่ซีเรียสจะทานที่นี่ก็มีทั้งขนมหวานมีเบียร์ด้วยนะ
ไปกินในนี้ดีกว่า อะไร
แล้วก็อาหารก็
เอาดิได้
ทำสดๆอร่อยเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นเซตนะคะที่เราไปสั่งมาเป็นขาหมู มีไข่ มีต้มจืดกระดูก มีข้าวนะคะ แล้วก็มีซอสดำๆ ซอสดำๆก็อร่อยนะ เอาจริงๆเราถูกปากหมดเลย ถูกปากหมดเลย ราคาก็อาจจะแพงกว่านิดหน่อย ถ้าใครไม่อยากจะนั่งแท็กซี่ไปกินที่ศูนย์อาหารใกล้ๆข้างนอกนะ แท็กซี่ก็ประมาณ100นิดๆอ่ะ ก็กินที่นี่ได้เลย ไม่ต้องซีเรียสนะ ก็กินที่นี่แล้วก็ขึ้นนอนสบายๆได้เลยค่ะ
โอ้ โห โอเค อันนี้หมูตุ๋น
ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นตอนกลางวันที่เด็กๆเล่นสวนสนุกกันค่ะ แล้วก็สั่งน้ำสั่งชุดอาหารที่เขาขายอยู่ในโรงอาหารนะ ราคาก็สูงหน่อยแต่ว่าก็อิ่มอร่อยได้เยอะอยู่ค่ะ ค่ะ ต่อไปในคลิปถัดไปนะคะ ก็จะเป็นการไปดูโชว์ไฟนะคะ โชว์ไฟแล้วก็มีการแสดงที่อยู่ในอาคารด้วยนะคะ แล้วก็พาเด็กไปเล่นเครื่องเล่นต่างๆนะคะ อาจจะไม่ได้รีวิวอะไรมาก แต่ก็จะขอเป็นคลิปบรรยากาศความสนุกๆที่เราไปเจอมาละกันนะคะ เพราะว่าสวนสนุกก็จะสไตล์เดียวกันหมดแหละ ไม่ได้อะไรมากนะคะ ก็เดี๋ยวขอรีวิวเรื่องการดูโชว์ต่างๆ แล้วก็การเล่นเครื่องเล่นต่างๆในคลิปถัดไป ฝากติดตามด้วยนะคะ